Suzuki เตรียมเปิดตัวรถยนต์ใหม่ โดยจะมาเสริมทัพในตลาดเมืองไทย นั่นคือ Suzuki XL เจ็ด นั่นเองครับ โดยจะมาต่อกรคู่แข่งอย่าง Mitsubishi Xpander Cross รวมไปถึง Honda BR-V ถือว่าเป็นการเปิดศึกรถยนต์ MPV อีกครั้ง Suzuki XL เจ็ด เป็นการใช้พื้นฐานมาจาก Suzuki Ertiga สวมชุดแต่งสไตล์ Cross ตัวถังยกสูงขึ้น สอง เซนติเมตร และมีการออกแบบหน้าตาใหม่ ซึ่งมีความแตกต่างไปจาก Ertiga อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี กระจังหน้าและกันชนหน้าใหม่ ชุดแต่งคิ้วซุ้มล้อ กาบด้านข้างประตู ล้ออลลอยลายใหม่ สิบหก นิ้ว พร้อมยางขนาด หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ ติดตั้งราวหลังคา สปอยเลอร์หลัง และดีไซน์กันชนท้ายใหม่ ภายในจะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่จะมีการตกแต่งด้วยโทนสีดำ มีหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว กระจกมองหลังแสดงผลผ่านกล้อง ภายในรองรับทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งครับ โดยตัวรถจะมีความยาว สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และความสูงใต้ท้องรถ สองร้อย มิลลิเมตร เมื่อเทียบขนาดกับคู่แข่งจะมีตัวเลขดังนี้ครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Suzuki XL เจ็ด จะเป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด การเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองไทย จะมีขึ้นในวันที่ สอง กรกฎาคมนี้ ในส่วนราคาจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ ต้องรอติดตามนะครับ